ไปไหนคะเนี่ย
กำลังกายกับลูก
อ๋อกำลังกาย กำลังกาย
หลังกินข้าว เดิน ทำไมลูกพูดอะไร
รวยพูดเลย
เดินกับพ่อ
ออกกำลังกายทุกวัน วิ่งทุกวัน รวยตาเป็นสีแดงอ่ะ เพราะว่าโดนไฟ รวยไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลย ออกไปแล้ว
พอแล้ว
ออกกำลังกายตอนกี่โมง กี่ทุ่ม
ตี 3
ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดู บ๊ายบาย ดูดิ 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 น่ารักยังไง ดูดิ